อ้าววันนี้จะไปไหนเจเจวันนี้
จะไป โรบินสัน
โรบินสันแล้วไปไหนอีก
ไหว้พระศาลเมือง
ครับวันนี้เรามีโปรแกรมจะไปไหว้ พระหลักเมืองนะครับของจังหวัด ปราจีนบุรีพร้อมยัง
อ๋อ ครับ
พร้อมแล้ววันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์เจด้วยนะตอนบ่ายอ่ะรู้เปล่า กลับมามีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยนะแล้วมาแกะกันนะตอนบ่ายโอเคไหม นี่คือแม่น้ำปราจีนบุรีฮะเจเดินมาลูกตอนนี้เราจะไปศาลหลักเมือง
เฮ้ย คนทำอะไรน่ะ มาดูกันมาดู แม่น้ำกัน
แม่น้ำกว้างไหม
อ๋อมันมีบันไดให้พ่อ ทำไมตรงนี้มีจระเข้ครับ
<laughs> ไม่มีหรอกแต่เด็กมาคนเดียวไม่ได้นะต้องมากับผู้ปกครองเข้าใจไหมครับ
พ่อมีกับหนูดิ
ฮะ
อยู่ใกล้ๆหนูหน่อย
อยู่ใกล้ๆไง ไปร้อนร้อนเข้าในร่มกัน ดูผักตบชวาเจดูผักตบชวาเลย ลอยอ่ะ ลอยน้ำได้
ตรงนี้มีจระเข้นะ
ไม่มีหรอก ไหว
มี เนี่ยตรงเนี้ย
ครับศาลหลักเมืองจังหวัดปราจีนนะครับตอนนี้กำลัง ซ่อมบำรุงนะครับ เราจะได้อนุรักษ์ไว้นะครับ
ไปหาน้อง
หาน้องนกครับหาน้องนกอย่าจับน้องนก เดี๋ยวดูรถด้วยนะ <laughs> นี่เรามาไหว้พระเรียบร้อยนะครับพระหลักเมือง นะครับต่อไปเราจะไปที่โรบินสันต่อเลย
แต่มาดูอะไรก่อน ผมจะมีอะไรเล่าให้ฟังเวลาน้ำอันนี้มันตื้นขึ้นใช่ไหม และแล้วน้ำอ่ะมันจะมีอะไรขึ้นอยู่ไหม
อะไรครับ
นี่ครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่า หนากระดึบ คืออะไรก็ไม่รู้ มันคือสีชมพูครับมันแยกร่างได้
เฮ้ย สายมูก็มาครับ
มันอยู่ในน้ำ
กระดึบกระดึบนี่คืออะไรฮะ
คือมันอยู่ในน้ำครับ
เฮ้ย
พอน้ำมันตื้นมันจะอยู่ในน้ำ
เหรอ
ใส่อยู่ในน้ำ
เราพอพูดออกได้ไหมว่าเป็นอะไรเอ่ยพญานาคหรือเป็นมังกรหรือเป็นอะไรนะกระดึบอะไรคืออะไรครับ
คือมันจะปล่อยยาพิษออกได้แต่มันไม่อันตรายครับ
โอ้โห เหรอครับ
มันแค่เหนียวๆเฉยๆมันดู ถ้าน้ำตรงนี้มันตื้น
เออ
มันจะมีตัวอยู่ เวลาน้ำตรงนี้มันตื้ มันจะมีตัวกระดึบกระดึบเห็นอยู่ ว่าข้างล่างนี้มันจะมีไอ้หนอนกระดึบกระดึบอยู่
เหรอ
มันอาศัยอยู่ในน้ำไงเวลาน้ำมันตื้นอ่ะ มันจะทะลุออกมาแล้วมันก็มันอย่างนี้
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวว่างๆพอน้ำแห้งค่อยมาดูกันดีกว่า เนาะโอเค
ว่าน้ำไม่แห้งมาดูกัน
โอเคโอเค
ว่ามันจะเป็นยังไง มันชอบปล่อยยาพิษ สีขาวออกมา
อืม
หรือ ไม่รู้มันคืออะไรครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหน
โรงงานเอง
<laughs> ฮะเมื่อกี้เจเจอหุ่นหน้าทองเหรอ เอาไหมพ่อไหมอ่ะ
เดี๋ยวฝากไว้หน่อยมันอยากอยู่
พาไปไหนเนี่ย ดูท่าเดินดูท่าเดิน เดี๋ยวทางนี้ เพื่อนกันครับ มาหาเพื่อนกันแล้วครับ ครับนี่ครับนั่งเหงาเลยครับ shake hand กันครับ shake hand ครับ shake hand พอลูกเอาละ ดูดิเจสนใจตู้ไหนอ้าวสนใจตู้ไหน
นี่ แบงค์ร้อย
อยากได้ตัวไหนก่อนชี้ก่อนอยากได้ตัวไหนดูดิว่าจะได้ไหม
ใส่เลยนะ
ใส่เลย
นี่นะ
ใส่เลยครับ ได้เปล่า
ตรงไหนอ่ะ
มาใส่ให้มาใส่ให้
พ่อตรงไหน
ใส่เข้าไปเลยวาง
เดี๋ยว แป๊บนึง
มาใส่ ใส่ได้ปะลูก ใส่ดันเข้าไปเลยลูกดันเข้าไปเลย
เนี่ยเหรอ
เออ
ฮะ แตกจัง เอา ไม่ปิด
หมุนหมุนเลยหมุนเลย
ไอ
ขอให้ได้ตัวที่อยากได้แล้วกัน
ไม่เห็นได้เลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อยเออ
ได้แล้ว
มายัง เอางี้ก่อนเอามือเข้าเออ ได้ตัวไหน
เงี้ยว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 
<laughs> ไหน โอ้ไหนขอดูหน่อย โอ้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้นะเพื่อนๆได้ตัวนี้ เอาหันหลังทำไมเขาหันหลังทำไมเขาหันหลังทำไมของมาแล้ว
เห็นได้ตัวนี้เลย
เจ๊ไหนขอดูของหน่อยที่เซอร์ไพรส์ เอ๊ะเป็นอะไรในนั้นไหนมาดูดิ เดี๋ยวพ่อแกะให้นะ
เลย
อย่าเพิ่งเอามือออกก่อน
รอมานานแล้ว ของอันนี้ลองมานานแล้ว เอ๊ะ
แกะสิมีอะไร
มันมี ข้อความ ญี่ปุ่นด้วย นะพ่อ
กระดาษเฉยๆกระดาษหนังสือพิมพ์จีน ดูนี่มีอะไรข้างในไหนลองดูดิ แกะได้เปล่าแกะไม่ได้พ่อแกะให้
เอี่ย ใช้แรงผมใช้แรง ผมมาใช้แรง
อ่า
เว้ย ข้างในมีอะไรอยู่
เจมีดมานี่เดี๋ยวพ่อตัดไปเดี๋ยวมีดบาด
เดี๋ยวผมแกะเองนะ ผมแกะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมทำเอง
ครับเดี๋ยวพ่อเอาเทปออกเฉย เทปยังออกไม่หมด
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แกะได้เปล่า
เห็นดูชัดๆ
ขอบคุณครับพ่อย่างขอบคุณพ่อย่าง
ขอบคุณครับ
ไหนเอามาโชว์กล้องหน่อยดูให้เพื่อนๆดูหน่อย แปลงร่างมันแปลงร่างไง ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
แพนด้า
คิ้วเหรอเป็นคิ้วนะของจูโอเจอร์เนาะ
ชิวแพนด้า
โอเคครับ
เอาไปให้ยายดูกัน
เดี๋ยว ในรอบหลังเลยจะให้เจเจรีวิวนะเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจเจด้วยนะบ๊ายบาย อ้าววันนี้เรามาลองอะไรกันหน่อย เมื่อวานอันนี้สระน้ำที่เจเล่นเมื่อวานนะครับอาจจะแฟบๆนิดนึงเดี๋ยวเขาจะลอง อะไรนะอุปกรณ์ทำให้เกิดฟองเหรอ เจดูมาจากไหน
เออมันจากทีวี
พี่อะไรนะที่เขาเคยลอง
พี่ออป้าคัชชี่ครับ
เอาเหรอแกะได้ป่ะแกะได้ป่ะ เดี๋ยวมาลองกันอ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยแกะ
ของยัง
เอาเลย เดี๋ยวเลย พร้อมละ มันจะเป็นฟองจริงเหรอหรือว่าไง
หนูลงน้ำอ่ะนะ
เฮ้ยลงเลยเหรอ ปล่อยมันก่อนไหม
โอ้ยน้ำสีชมพูเลยเนี่ย
มันจะเป็นฟองใช่ไหม
น้ำสีชมพู น้ำกลายเป็นสีชมพูเลย เนี่ยมันก็ทำเป็นน้ำสีชมพูได้ เนี่ย ฟองมันจะขึ้นไงเนี่ย ฟองมันจะขึ้นแล้วสีมันจะเปลี่ยนไงแถวเนี้ย
เดี๋ยวรอก่อนเจเอาเติมน้ำอีกปะ
เติม
แต่พ่อเติมลมก่อนนะ
เดี๋ยวทำให้มันเป็นน้ำสีชมพูก่อน เนี่ยเห็นไหม ฟองขึ้นเลยอ่ะ ขึ้นเลยเนี่ย นี่ไง
ที่ทำฟอง นี่ ของเล่นใหม่ เอาลงน้ำด้วยใช่ไหมอ้าว เอาเข้าไปอาบน้ำก่อนเอาไปอาบน้ำ
เอาโหใส่มากถ้าน้ำมีสอง พอดูแพนด้ามันเล่นนะ พอดูแพนด้ามันเล่นนะ
ครับ
มันจมได้พ่อ
แล้วก็ ยังอยู่ อย่างนี้ครับ
ใกล้จะสะอาดแล้ว
ไหมครับตอนนี้ happy ไหม เจ เจเจ มีฟอง มีน้องเต่ามา หนึ่งตัวอยากลงน้ำด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ้าวลง
อนุญาตนะครับ น้องเต่าใช่ไหมครับ น้องเต่าต้องอาบน้ำก่อนนะครับ
น้องไดโนก็รออยู่นะ
น้องไดโนอย่างดื้อนะครับ
เหรอลูก
ใช่ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับการอาบน้ำก็คือน้อง
ถ้าโอเคโอเคนั้นเดี๋ยวเอาแพนด้าเข้ากล่อง อ้าวกระโดดน้ำไปแล้ว <laughs> เอาแพนด้าเข้ากล่องกันไปเข้ากล่อง
ครับน้องสีทองมากเลยเอาเข้ากล่องนะครับ ถอยหลัง น้องเต่าครับ
Oh my god.